สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะก็เนื่องจากว่าเอฟอะใช้น้องคนนี้มาสักพักหนึ่งแล้วใช่ไหมนี่ เป็นน้อง Lady Dior นะคะไซส์ medium นะในหนัง lambskin นะคะ แล้วก็อะไหล่เงินนะ ใช้มาแบบกี่เดือนแล้วอะสองสามเดือนได้ละมั้งแล้วเอฟก็เริ่มรู้สึกว่าถึงเวลาและที่จะเอาน้องมารีวิวข้อดีข้อเสียนะคะว่าถ้าเกิดใครดูอยู่เนี่ย หลงเสน่ห์น้องเนี่ยว่าน้องสวยนู่นนี่นั่นดูแบบ คุณหนูคุณหนูมีชาติตระกูลเนี่ยควรไหมเออน้องคุ้มค่ากับค่าตัวตอนนี้ที่มือหนึ่งอยู่ที่ สองแสน บาทไหมสำหรับไซส์ medium นะคะหรือมือสองเนี่ยก็แตะแสนแล้วอะเออคุ้มไหมใช้งานได้ดีจริงๆหรือเปล่าหรือว่าได้แต่สวยอย่างเดียวนะคะก่อนอื่นก็ให้มาดูก่อนว่าน้องมีลักษณะเป็นยังไงบ้างนะนี่ด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะคะก็มีตัว charm ตัวนี้นะซึ่งเอาจริงตัว charm ตัวนี้เวลาถืออ่ะก็ไม่ได้มีเสียงแบบเกะกะหรือเสียงกลองกองแกงอะไรมากมายนะคะก็ไม่ได้อยู่เป็นจุดที่น่ารำคาญนะอ่ะ ด้านที่สองด้านข้างก็เป็นแบบนี้นี่นะคะแล้วก็ด้านหลังเป็นแบบนี้ นะ นี่แล้วก็ตรงก้นเนี่ยเขาก็จะมีหมุดมาให้ด้วยนะคะแหมแล้วก็สายสะพายตัวนี้เอาออกได้นะในคลิปนี้ขออนุญาตเอาออกเพราะว่ามันจะแบบคลงคงเคลง <laughs> เดี๋ยวมันจะแบบตีหน้านะอ่ะ สายเนี่ยก็เขาจะให้ความยาวมาประมาณหนึ่งนะคะก็เป็นความยาวแบบพอดีพอดีอะทุกคนน่าจะมาเมตรกว่าๆเมตรนิดๆนะคะซึ่งเท่าที่เอฟเห็นเนี่ยตัวล่าสุดที่ออกจากช็อปเนี่ยเขาจะปรับเป็นแบบที่มันปรับความยาวได้แล้วนะคะแต่ว่าของเอฟได้เป็นรุ่น gen เก่านะก็จะยังปรับความยาวไม่ได้แต่ว่าความยาวตัวนี้ก็พอดีพอดีเลยทีเดียวนะ อ่ะทีนี้มาดูกันด้านบนด้านบนน้องของ F ก็จะยังเป็นแบบรุ่นเก่าอยู่นะคะก็คือเป็นแบบตัวฝาซิปนะถ้ารุ่นใหม่มันจะเป็นตัวแบบฝาแฟลปที่แบบดึงเปิดได้นะคะก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันนะ แล้วก็ตอนนี้ด้านในของ F อ๋อขอพูดถึงหัวซิปนิดนึงหัวซิปของเขาก็จะเป็นหัวซิปแบบนี้นะทุกคนมีความแบบซีดีเออเป็นแบบตุ้มๆนะไม่ได้เป็นหัวซิปธรรมดามีความแบบดูดีมีชาติตระกูลนะแบบนี้นะคะอ่าแล้วก็ด้านในตอนนี้ F ใส่อะไรไว้บ้างก็ใส่ไว้แบบนี้นี่ นะก็จะมีของอยู่ประมาณนึงแล้วก็มี organizer ใส่ไว้ด้วยนะเดี๋ยวเอาให้ดูว่าใส่อะไรอยู่บ้างนะคะอันแรกก็คือเป็นตัว card holder ของ Hermes อันที่สองก็จะเป็น card holder อีกแหละ <laughs> ของ Chanel นะอันนี้ใส่เงินนะคะส่วนอันนี้ใส่บัตรต่างๆเล็กๆน้อยๆนะ แล้วก็มี แอล วี Clay นะคะที่ใส่ของกระจุกกระจิกนะ อ่าแล้วก็มีลูก เป็นน้องทามากอจินะ เออช่วงนี้ยังเห่ออยู่ก็เลยยังเลี้ยงอยู่นะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นซับมัน แล้วก็อย่างสุดท้ายที่ใส่อยู่เนี่ยก็เป็น AirPods นั่นเองนะคะ ก็ด้านในตอนนี้เป็นแบบนี้คือ F ใส่ Organizer ไว้เดี๋ยวเอาออกก่อน เอาออกก่อนนะ เหตุผลที่ F ใส่ Organizer ไว้เพราะ F อยากรักษาทรงทุกคน เนื่องจากว่าใช้มาสักพักหนึ่งเนี่ย F รู้สึกว่าหนังของน้องอ่ะ คือน้องมันเป็นกระเป๋าแบบ boxy ก็จริงนะ แต่ว่า F รู้สึกว่าถ้าเราใช้ไม่ระวังอ่ะน้องจะเสียทรง เออ อย่างที่เราเคยเห็นตามพวกแบบตลาดมือสองเนี้ย บางทีจะเห็นแบบบางใบที่แบบโอ้โหทรงแบบไปทำอะไรมา <laughs> นะ ซึ่งเอฟไม่อยากให้เป็นแบบนั้น เอฟก็เลยไปสั่งตัว Organizer มาค่ะ เพื่อมาใส่ไว้ด้านในนะ ก็เป็นแบบนี้เป็น Organizer ของ Smorga นะคะ ที่เอฟเคยรีวิวไว้ ถ้าเกิดใครสนใจ ก็ยังไปสามารถสั่งได้อยู่ที่ ไอ จี นี้นะคะ Smorga Lover นะ แล้วก็ยังใช้โค้ดส่วนลดของ F ได้อยู่ เอฟ เอฟ หนึ่งศูนย์ ลด สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะคะ ซึ่งตัวนี้ F ใช้แบบ หนึ่งจุดสอง มิลลิเมตรทุกคนแบบบาง เออ เพราะว่าอย่างที่บอกไม่ค่อยชอบแบบ สอง มิลลิเมตรที่มันเป็นตัวหนาปกติอะ เออ เอฟรู้สึกว่ากลัวมันแบบกลัวมันกินที่นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย เออ ก็เลยจะสั่งแต่ หนึ่งจุดสอง นะคะ ซึ่งถามว่า หนึ่งจุดสอง เนี่ยมันช่วยเรื่องดันทรงได้มากน้อยแค่ไหน มันก็อาจจะช่วยได้ไม่ได้มากเท่าตัว สอง มิลลิเมตร เออ แต่ F ชอบตัวนี้ไง F ก็เลยแบบไม่เป็นไรนะคะ เอามาช่วยไว้ประมาณหนึ่งนะคะ ก็ประมาณนี้ไปสั่งกันไว้ได้นะ ของดีมีคุณภาพนะ อ่ะ ทีนี้พอถอด Organizer ออก ด้านในก็จะเป็นแบบนี้ทุกคน นี่ ของ F นะ เป็นรุ่นที่ F บอก อย่างที่บอกเป็นรุ่นเก่านะคะ ด้านในก็จะยังเป็นผ้าสีแดง แล้วก็นี่น้องหู แล้วก็มีลายแบบ Dior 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 เล็กๆๆๆๆเห็นปะ <laughs> เรียงกันนะ แล้วก็มีช่องซิปข้างในหนึ่งช่องนะคะ ซึ่งไม่เคยใช้เลยเพราะว่าใช้ตัวช่องของตัว Organizer แทนไปแล้วนะคะ อ่า ทีนี้ รีวิวคร่าวๆโดยรอบของน้องแล้วนะคะ อ้อ อีกจุดหนึ่งก็คือหูของน้องตัวนี้มันจะเป็นลักษณะครึ่งวงกลมนะคะ เอฟรู้สึกว่า Lady Dior เนี้ยมันเป็นกระเป๋าที่บอกได้ง่ายมากว่าแท้ปลอมเนี่ย เออ อันไหนแท้อันไหนปลอมเนี่ยค่อนข้างดูง่ายนะทุกคน เพราะว่ามันชัดเจนอยู่ที่หูกระเป๋า แล้วก็ชัดเจนที่ตรงเนี่ย ตรงเนี้ยไอ้จุดเนี้ยที่เป็นขีดระหว่างความนูนกับความแบนของตรงหูตรงเนี้ย เออ มันมีของแท้มันต้องมีความตรงแล้วก็มีความแบบ ชัดเจนอะชัดเจนของไอ้ตัวครึ่งวงกลมตรงเนี้ยก็จะชัดเจน ตรงนี้ก็จะเป็นความตรงแบบเนี้ย เออ นะคะ ก็เป็นจุดแรกเอาไว้ดูแท้ปลอมนะ ซึ่งคลิปนี้ไม่ได้มาสอนดูแท้ปลอม <laughs> ไม่กล้าสอนใครจริงๆ เออ เป็นแบบความรู้ติดตัวเล็กๆน้อยๆ ก็เลยอยากแชร์นะคะ ว่าสามารถดูได้เบื้องต้นนะ อ่ะ ทีนี้มาเล่าถึงข้อดีข้อเสีย เอาข้อดีหรือข้อเสียก่อนดีนะ <laughs> เอาอีกแล้ว <laughs> เอา ข้อเสียก่อนละกันทุกคน เนื่องจากน้องคนนี้จริงๆอ่ะข้อเสียค่อนข้างเยอะนะเออถ้าพูดนะคะในข้อดีมันก็มีนะคะแต่ข้อเสียถามว่าเป็นกระเป๋าที่แบบสวยงามเราไม่ได้มีข้อเสียเลยไหมก็ไม่ใช่นะคะน้องมีข้อเสียในตัวเองเอาข้อเสียที่เอฟแบบรำคาญมากที่สุดนะทุกคนนั่นก็คือหูจับทุกคนดูอ่ะหูจับตรงเนี้ย เวลาอย่างเงี้ยมันก็โอเคใช่ไหมแต่เวลาแบบเคลื่อนไหวนิดหน่อยอ่ะมีความแบบแบะลงมา <laughs> อย่างเงี้ยเออมันเป็นความน่ารำคาญในตัวมันเองทุกคนคือ เวลาที่แบบ วางไว้อ่ะมันต้องตั้งใจวางให้หูมันตรงอย่างเงี้ยซึ่งถามว่าเวลาที่มันแบะลงไปอย่างเงี้ยมันมันมีอะไรเสียหายไหมมันก็ไม่ได้มีขนาดนั้นแต่เอฟจะรู้สึกว่ากลัวว่ามันจะดึงไอ้หนังตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยกลัวว่ามันจะดึงแล้วมันเสียทรงเออน้ำหนักอะนะคะด้วยความที่อย่างที่บอกน้องเป็นกระเป๋าที่ค่อนข้าง boxy แล้วน้องจะสวยเมื่อทรงสวยอืมเอฟก็เลยรู้สึกว่าเอฟค่อนข้างนอยกับการรักษาทรงน้องนะคะฉะนั้นเวลาที่แบบหูจับมันแบบแบะลงมาอย่างเงี้ยเออเอฟจะรู้สึกว่าไม่ได้ฉันต้องมานั่งแบบหยิบขึ้นมาเอามาวางไว้ให้มันตรงอย่างเงี้ยซึ่งมันก็อยู่ได้ไม่ค่อยนานด้วยน้ำหนักด้วยอะไรของมันนะนะคะ ก็เป็นจุดแรกที่ค่อนข้างรำคาญนิดนึงเวลาใช้ <laughs> อาจจะเป็นที่แบบความโรคจิตของตัวเองหรือเปล่าเออเนี่ยดูดิเนี่ยนิดนึงมันก็จะลงมาแล้วก็จุดที่สองของหูจับตัวนี้เนื่องจากว่า ด้านในมันก็เป็นหนังแบบนี้ใช่ไหมทุกคนเออแล้วเอฟกลัวว่าเวลาสะพายอ่ะคือเวลาเอฟสะพายแบบสายยาวใช่ไหมเอฟก็จะจับให้หูมันอยู่อย่างนี้ถูกไหม แล้วหูมันชอบมาขัดกันเองนะเวลาสะพายไปเรื่อยหูมันชอบลงมาขัดกันเองแบบเนี้ยเนี่ยเนี่ย อันนึงไปอยู่ใต้อีกอันนึงเนี่ยแบบเนี้ยนะคะแล้วแล้วทีเนี้ยความนอยส่วนตัวอีกแหละคือไม่รู้สิเอฟอยากรักษามันให้มันอยู่ดีนานที่สุดอะเออก็มันจะชอบขัดกันอย่างนี้เลยเอฟกลัวว่าหนังมันจะไปถูกันจนมันเป็นรอยนั่นเองเอฟก็เลยต้องมาแบบเวลาสะพายอยู่ก็ต้องมาจับให้มันแบบพิงกันอะไรอย่างเงี้ยซึ่งบางทีเวลาเราทำนู่นทำนี่หรือเดินไปนั่นไปนี่อย่างเงี้ยค่ะเราก็อาจจะไม่ได้มานั่งโฟกัสเยอะเนาะแต่ว่าพอหันมาทีไรอ่ะน้องก็จะแบบขัดกันอยู่อย่างเงี้ยทุกทีเลยนะคะก็เป็นจุดที่ค่อนข้างรำคาญคือเป็นกระเป๋าใบที่สะพายไปไหนแล้วต้องต้องมานั่งระวังน้องนิดนึงนะคะในเรื่องของตรงหูจับตัวตัวนี้โอ้ยตัวนี้นั่นเองนะคะทุกคนเป็นจุดแรกที่ค่อนข้างรำคาญนะจุดที่สองที่เอฟรู้สึกว่า ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะแต่ถามว่ารับได้ไหมรับได้เพราะว่ารู้มาตั้งแต่แรกแล้วนั่นก็คือฝา ยิ่งฝาแบบเก่าเนี่ยอย่างที่เอฟบอกนะคะฝาแบบเก่าเนี่ยเขาจะเป็นซิปแบบนี้ถูกไหมเวลาเปิดปิดมันก็จะค่อนข้างยากนิดนึงแต่ไม่ได้ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะเออคือมันมันไม่ได้ง่ายเหมือนกระเป๋าอื่นแต่มันก็ไม่ได้ยากเวอร์เกินไปนะคะเวลาเอฟจะเปิดกระเป๋าเนี่ย เอฟต้องแบบต้องใช้สองมือนิดนึงอ่ะเออคือสมมติถืออยู่อย่างเงี้ยเอฟก็จะถืออย่างงี้ทุกใช่ไหมทุกคนเอฟก็จะเปิดแบบนี้ นี่ เปิดแบบแหกมันออกมาแบบนี้ นะคะแล้วก็จะหยิบของเข้าไปด้านในซึ่งแน่นอนว่าด้านไหนที่ F สมมุติด้านเนี้ย F ใส่นาฬิกาใช่ไหม F ก็จะมีความรู้สึกว่าถ้าล้วงลึกลงไปมากๆซิปมันจะถูกกับนาฬิกาหรือเปล่าอย่างเงี้ยนะคะก็เป็นข้อเสียอีกจุดหนึ่งที่เกิดขึ้นได้นะคือน้องไม่ได้สามารถที่จะแบบล้วงเข้าไปหยิบของได้โดยง่ายนะคะแต่ถามว่ามันยากขนาดนั้นไหมมันก็ไม่ได้ยากแล้วข้อดีก็คือน้อง secure มากคือ F ใช้ F ไม่เคยไม่เคยรูดรูดซิปปิดเลยอ่ะเออเพราะว่าลำพังฉันตั้งใจจะล้วงเนี่ยมันก็ยากแล้วคงไม่มีใครมาล้วงกระเป๋าฉันได้นะคะก็จะเป็นข้อเสียที่ตัวปากกระเป๋ามันค่อนข้างแคบแล้วก็รูปแบบของการเปิดปิดแบบนี้มันค่อนข้างยากนิดนึงนะคะ ถามว่ามันแคบแล้วมันจะใส่แบบพวกอ่าสมมุติใส่กระเป๋าตัง full size อย่างเงี้ยกระเป๋าตังใบยาวอย่างเงี้ยยังใส่ได้ไหมยังใส่ได้นะทุกคนแต่อาจจะต้องแบบทะแยงลงไปนิดนึงเพราะว่าตัวไซส์จริงๆของน้องเนาะค่อนข้างใหญ่นะคะใส่ของได้เยอะนะก็มีติดเรื่องของตัว ปากกระเป๋านี่แหละที่อาจจะแคบนิดนึงนะคะแต่ว่าใช้ไปเรื่อยๆก็ชินช่วงนี้เอฟชินแล้วแหละเอาจริงนะเอฟก็แบบจับด้านนึงแล้วเปิดอย่างเงี้ย เนี่ยเนี่ยทุกคนดูนะดูนะเออ trick ของรุ่นเก่านะจับด้านนึงแล้วเปิดงี้นี่ ข้างล่างเปิดโดยอัตโนมัติเห็นไหม <laughs> งงเหมือนกันเออแต่ก็ต้องระวังนะอย่าแหกน้องเกินไปเพราะว่ามันก็จะไปกระทบกับทรงด้านนอกอีก <laughs> เป็นความระวังความแบบนอยส่วนตัวนิดนึงนะคะก็เป็นจุดที่สองที่เอฟรู้สึกว่ามันเป็นข้อเสียของน้องนั่นเองนะอ่า ทีนี้ จุดถัดไปที่มันเกี่ยวข้องกับฝากระเป๋าเนี่ยแหละทุกคนและเอฟรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันน่ารำคาญจัง <laughs> เออนั่นคืออะไรความที่ ตัวฝากระเป๋าของน้องอ่ะเอฟจะถือยังไงให้มันเห็นดีอ่ะเอาลงไปก่อนนะตัวฝาของกระเป๋าของน้องมันจะเป็นลักษณะนี้ใช่ไหมทุกคนฉะนั้นมันจะเป็นเหมือนแบบเป็นแอ่งอ่ะเออเป็นเหมือนบ่ออยู่อย่างเงี้ยเออฉะนั้นเวลาที่คือเอฟพยายามเช็ดแล้วนะแต่ว่ามันก็จะมีฝุ่นมาเกาะด้านในอ่ะไม่รู้จะเห็นหรือเปล่าเออเนี่ยเนี่ยเนี่ยทุกคนเห็นฝุ่นเม็ดนี้ป่ะ เนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยไอ้ขาวๆเล็กๆเนี่ยเออมันจะมีฝุ่นมาเกาะด้านในได้ทุกคนแล้วการที่จะเอาออกก็คือแบบค่อนข้างยากนะคือเอฟอะต้องใช้ผ้าแบบมาปัดปัดออกหรือบางทีถ้ามันไม่ออกจริงๆอย่างเงี้ยก็คือต้องแบบคว่ำกระเป๋าแล้วแบบคว่ำกระเป๋าอย่างเงี้ยแล้วแบบปัดปัดออกอะเออซึ่งบางทีเอฟรู้สึกว่า ก็ไม่อยากทำขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่ว่าฝุ่นมันก็มีมาเกาะอยู่เรื่อยๆค่ะสำหรับตัวปากกระเป๋าตรงนี้นะซึ่งอันเนี้ยเอฟคิดว่ารุ่นใหม่ก็น่าจะเป็นเพราะว่ารุ่นใหม่เขาเป็นแบบฝาแบบอย่างนี้ถูกไหมเออมันก็จะมีร่องมีช่องอะไรเงี้ยให้ฝุ่นมันเข้าไปเกาะได้นี่ขนาดเอฟเก็บในถุงผ้าน้องก็ยังมีฝุ่นเอฟก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเออนั่นแหละนะคะก็เป็นจุดที่ เห็นแล้วมันรู้สึกนอยอ่ะเหมือนเราเป็นคนไม่สะอาดอ่ะ <laughs> เออนะในความที่แบบอุ้ยกระเป๋าฉันมีฝุ่นติดอย่างเงี้ยมันค่อนข้างไม่โอเคนิดนึงนะคะ ก็ประมาณนี้ทุกคนสำหรับข้อเสียจริงๆก็มีแค่นี้แหละนึกไม่ออกแล้วเนี่ยเออนอกจากนั้นก็อาจจะเป็นเรื่องของทรงที่ต้องระวังเรื่องทรงนิดนึงต้องเก็บดีๆนิดนึงนะคะเพราะว่า Lady Dior ถ้าเสียทรงไปแล้วมันก็จะไม่สวยใช่ไหมล่ะแต่ว่าใดๆคือเอฟก็เห็นมีร้านสปาหลายร้านที่เขาแบบเนรมิต Lady Dior ที่แบบเสียทรงแล้วกลับขึ้นมาใหม่ได้อย่างเงี้ยค่ะก็ถือว่า ถ้า worst case มันเกิดขึ้นแล้วจริงๆอ่ะน้องก็สามารถคืนชีพได้ <laughs> ว่างั้นเถอะเออน้องก็ยังสามารถคืนชีพได้แต่ว่าถ้ามันไม่เกิดขึ้นตั้งแต่แรกก็จะดีกว่าใช่ไหมล่ะซึ่งมันเป็นจุดที่ทำให้เอฟค่อนข้างนอยกับมันนิดนึงนะคะความรู้สึกเหมือนตอนใช้ จี เอส ที อ่ะเออที่ไม่อยากให้มันเสียทรงแบบพยายามระวังนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยค่ะก็ประมาณนั้นนะอ่ะทีนี้มาพูดถึงข้อดี ข้อดีของน้องเลยนะทุกคนความที่เอฟซื้อไซส์ medium นะคะก็อยู่ประมาณสิบนิ้วนะคะจริงๆมันเก้านิ้วปลายๆแหละเออแต่ว่า เขาเรียกเป็นสิบนิ้วเป็นคร่าวๆอะนะคะตัวเนี้ย เป็น lambskin ทำให้น้ำหนักน้องอะไม่ได้เยอะเลยทุกคนเป็นกระเป๋าที่เบาอะเออเมื่อเทียบกับความแบบดูดิความความขนาดของน้องความดูแบบอลงอะไหล่อย่างเงี้ยอะไหล่ก็มีความแบบ ใหญ่ๆอย่างเงี้ยหนาๆไม่ได้แบบไม่ได้ดูบอบบางเลยอ่ะเออแต่ว่าน้องไม่ได้มีน้ำหนักหนักเลยทุกคนเอาจริงน้องแบบเบาเบากว่าที่เอฟคิดนะแล้วก็ใส่ของได้เยอะนะคะ เนี่ยข้อที่สองก็คือใส่ของได้เยอะคือพอผ่านด่านของการที่ปากแคบเข้าไปแล้วอ่ะข้างในน้องแบบกว้างมากเออใส่ของได้เยอะมากนะคะคือ ใช้ใบนี้ทีไรไม่ต้องกังวลเลยว่าจะใส่ของไม่พออ่ะเออจริงๆนะ น้องแบบใส่ของได้เยอะมากในขนาดที่แบบสิบนิ้วมันก็ไม่ได้ใหญ่เกินไปด้วยเออคือค่อนข้าง practical มากๆในการใช้งานนะนะคะแล้วก็ ในส่วนของสายน้องเนี่ยคือ เอฟอะสำหรับ F นะ F สูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าสำหรับสายตัวเก่าที่มันไม่ได้แบบไม่ได้ปรับได้เนี่ยสำหรับ F รู้สึกว่ามันพอดีมากๆนะคะคือเขากะ ความยาวสายมาได้ดีมากทุกคนโอเคมากๆนะคะก็เป็นจุดที่ F ชอบมากก็คือน้องแบบน้ำหนักเบาใส่ของได้เยอะนะคะและอีกจุดหนึ่งก็คือแน่นอนน้องสวยนะแล้วก็ตอนแรก F คิดว่าได้มาแล้วความที่แบบน้องเป็นอย่างเงี้ยเออน้องแบบดู ดูคุณหนูคุณนายดูแบบก็ชื่อรุ่น Lady Dior ดูแบบ Lady Lady ท่านสุภาพสตรีอย่างเงี้ย <laughs> รู้สึกว่าถ้าเกิดฉันใส่เสื้อยืดกางเกงยีนฉันจะสะพายน้องได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ปรากฏว่าใช้ได้โดยไม่แบบไม่เคอะเขินน่ะเอออย่างวันนี้เอฟใส่เสื้อยืดแล้วก็กางเกงขาสั้นน่ะเอฟก็สะพายน้องได้แบบโดยไม่เคอะเขินนะคะอาจจะเพราะว่าเอฟเลือกมาด้วยอะไหล่เงินด้วยมั้งมันอาจจะดูแบบชิลขึ้นมาอีกนิดนึงอะนะคะ ก็ ถือว่าเป็นใบที่เอฟชอบมากเลยนะเออก็คิดว่าน่าจะ <laughs> จริงๆอ่ะคิดว่าควรซื้อตั้งนานแล้ว เพิ่งจะมาซื้อตอนมันขึ้นราคาเยอะๆนะ ก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันนะคะ อ๋อ ขอเพิ่มข้อเสียอีกอย่างหนึ่งได้ปะ ตัวหูตัวเนี้ยค่ะ เนี่ย ไอตัวหูตัวเนี้ยมันจะมีความแบบบางแบบเนี้ย เนี่ย มันจะเป็นบางๆถูกไหม เวลาเราคล้องแขนอ่ะมันจะไม่ค่อยสบายทุกคนเอาจริง เป็นกระเป๋ารุ่นที่คล้องแขนไม่สบาย เพราะว่าเราจะรู้สึกเหมือนถูกแท่งอะไรสักอย่างอ่ะกดไว้อ่ะ เนี่ย มันจะเป็นแท่งบางๆผอมๆแบบนี้ใช่ไหม แล้วเวลาสะพายแบบคล้องแขนนานๆอ่ะมันไม่มันไม่ไม่ค่อยสบายแขนเท่าไหร่นะคะ ก็เป็นจุดหนึ่งที่อาจจะเป็นข้อเสียของน้องอีกจุดหนึ่งที่อยากเพิ่มเติมให้นะคะ นอกนั้นก็ไม่ได้มีอะไรก็ชอบมาก ถามว่าได้มาเดือนกว่าๆสองเดือนเนี่ยชอบน้องมากไหมชอบมาก อืม อยากใช้น้องบ่อยๆ แต่ก็กลัวน้องแบบโทรมเร็วเน่าเร็วนะคะ ก็พยายามเอามาใช้ออกมาบ่อยๆ แต่ว่ายังแบบพยายามรักษาน้องให้ดีๆไว้นะคะ อยากให้น้องสวยอย่างนี้นานๆนะ ก็ประมาณนี้ทุกคนสำหรับตัวรีวิว ในส่วนของข้อดีข้อเสียแล้วก็ What's Fit นู่นนี่นั่นของน้อง Lady Dior ไซส์ Medium นะคะ ก็ช่วงนี้น้องแบบฮอตฮิตขึ้นมาเนาะหลังจากที่น้องขึ้นราคาสร้างกระแส <laughs> ขึ้นราคาเยอะแยะมากมายนะทำให้คนหันมาสนใจน้องอย่างรุนแรงเอฟด้วยเนี่ยเออหลังจากที่เคยมองข้ามมานานนะคะ ก็ได้ใบนี้มารู้สึกไม่ผิดหวังเลยนะ ถือว่าโอเคมากๆเลยนะคะ ชอบมากๆ ถ้าเกิดสมมติว่าใครสนใจรุ่นนี้อยู่ ก็แนะนำไหมแนะนำนะเออเพราะว่าน้องยังต่อให้น้องราคาขึ้นแล้วอ่ะแต่ว่าก็ไม่ได้แบบไม่ได้แพงเวอร์อ่ะเออเมื่อเทียบกับเอ่อกระเป๋าคลาสสิกต่างๆนะคะ high-end ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นพวก Chanel Classic หรือว่าจะเป็นพวกแบบ Hermes Constant Constant อะไรเงี้ยน้องคนนี้ยังถือว่าเป็นราคาที่ make sense อยู่เออแสนกว่าๆก็หาได้นะคะ ก็แล้วแต่สภาพแล้วแต่ปีแล้วแต่อะไรอย่างเงี้ยก็ลองดูกันมือหนึ่งก็ยังแค่สองแสนน่ะเออมันยังไม่ได้แบบเวอร์เหมือน Chanel ที่แบบ สามแสนกว่าแล้วอะไรอย่างเงี้ยหรือ Hermes ที่ตลาด resale นี่คือไปแบบ สี่ห้า แสน Birkin Kelly คือล้านหนึ่งแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ยังเป็นจุดที่เอฟมองว่าเฮ้ยยังคุ้มค่าอยู่กับความคลาสสิก การใช้งานความ practical แล้วก็ความหรูหรานะ เพราะว่าน้องแบบดูหรูหราเกินราคาเอาจริงนะ <laughs> เออเอฟชอบมากเลยแล้วยิ่งเอฟได้มาในมือสองเนี่ยราคาไม่ได้แบบไม่ได้เวอร์วังขนาดนั้นอ่ะเออเอฟรู้สึกว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะคะสำหรับน้องใบนี้นะถ้าใครชอบอยู่ก็ตามจ้ะ <laughs> ทำได้จ้ะเออ confirm ว่าน่าจะชอบนะ ก็ประมาณนี้ค่ะทุกคน ถ้าเกิดใครมีคำถามตรงไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ที่ comment section ด้านล่างได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง F ด้วยนะ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้า F จะมาบอกวิธีว่า F เก็บน้องยังไง ไม่ให้เสียทรงเวลาที่ F เก็บอยู่ที่บ้านนะคะ ไว้เจอกันที่คลิปหน้านะ สวัสดีค่ะ